สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำแผน สิบ แผนนะครับของอาทิตย์นี้นะ ก็จะมีแผนอะไรบ้างก็ไปดูกันนะครับ เราก็จะไปที่แผนแรกเลยนะครับ ผมเป็นแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะ กดไปที่ Extra เลยครับผม Extra นะ แล้วก็ User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team อันแรกนะ ต่อมาก็เลือกอันที่ สี่ ครับ Asia Oceania นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับ กดไปที่ National นะครับ ทีมชาตินะ กดเข้าไปเลยครับผม ต่อมาก็เลื่อนหาทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะ นี่นะครับซาอุดินะ แล้วก็ติ๊กแล้วก็ตกลงไปเลยครับผม ตกลงไปเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับผม หน้าแรกเลยนะ กลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับผม แล้วก็กดไปที่ Game Plan ครับ แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชนะ แล้วก็กดอันที่ สาม ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม กดเข้าไปเลยนะ นี่ครับผมเราก็จะได้แผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดตัวก่อนนะ เพราะว่ายืนผิดตำแหน่งนะครับ บางตัว นี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงปีกขวานะ เอาเอ็มบัปเป้เข้าไป ก็จะเป็นแผนหลัง สี่ กลางรับ หนึ่ง แล้วก็ CMF สอง นะครับ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับ เป็นปีกต่ำนะ แล้วก็จะมีหน้าเป้าหนึ่งนะครับ ผมเป็น CF นะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแผนนี้ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับผมคล้ายๆกันนะ ไปที่ Extra เลยครับผม แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ ต่อไปก็เลือกอันแรกเหมือนกันครับผมยุโรปนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับผม ล่างสุดเลยนะ แล้วกดไปที่ Other ครับ ที่เป็นวงกลมเหมือนรูปโลกนะครับ กดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็เลือกทีมบาเยิร์นครับ กดไปที่ทีมบาเยิร์นเลยนะ ติ๊กแล้วก็ตกลงครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกนะ หน้าแรกเลยนะครับผม หน้าแรกเลยนะ กลับไปที่หน้าแรกครับ แล้วก็กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ช แล้วก็กดอันที่ สาม ครับ Change Formation
ต่อไปก็กด default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ กดเข้าไปเลยนะ นี่ครับผมเราก็จะได้แผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แล้วนะครับ แต่ว่าแผนนี้จะไม่เหมือนกับแผนก่อนหน้านี้นะครับผม จะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ แผนนี้ก็จะเป็นแผนหลัง สี่ กลางรับ หนึ่ง แล้วก็ CMF สอง นะครับ
แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับ แล้วก็หน้าเป้านะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแผนนี้นะ ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับผม สี่ สอง หนึ่ง สาม นะ กดไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ Base Team นะ อันแรกเลยครับผม ต่อมาก็เลือกอันที่สองครับ South America นะ อันที่สองครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกอันที่สามนะ Serie B อันที่สามนะครับ ต่อมาก็เลือกหาทีมนะครับผม เดี๋ยวถ้าผมเห็นผมจะติ๊กให้นะ นี่นะครับผมที่ลงท้ายด้วย บี วี พี นะ ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็ตกลงไปเลยครับผม ต่อไปก็กลับไปที่หน้าแรกนะครับผม หน้าแรกเลยนะ กลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับผม หน้าแรกเลย แล้วก็กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชครับ แล้วก็กดอันที่สามครับ Change Formation อันที่สามนะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ อันแรกเลยครับ กดเข้าไปเลยนะ นี่นะครับผมเราก็จะได้แผน สี่ สอง หนึ่ง สาม แล้วนะ แผนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเอาสลับกันนิดหน่อยนะ นี่ครับผมเป็นแผนหลัง สี่ กลางรับ หนึ่ง แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ หนึ่ง นะครับผม แล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าเป้านะครับ แผนนี้ก็จะมี ซี เอ็ม เอฟ ยืนคู่กับ เอ เอ็ม เอฟ นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแผนนี้ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับผม แผนต่อไปก็จะเป็นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ กดไปที่ Extra เลยครับผม Extra นะ แล้วก็ User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ อันแรกนะครับผม ต่อไปก็เลือกอันแรกเหมือนเดิมครับ ยุโรปนะ อันแรกเลย กดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหา Spanish League นะครับผม สเปนลีกนั่นแหละครับผม อันนี้นะ อันที่สีเข้มกว่าอันอื่นนะครับผม ผมกดค้างนะ จะได้รู้ว่าอันไหน กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกทีมแรกเลยนะ ทีมแรกเลยนะครับผม ที่ลงท้ายด้วย เอ บี นะครับ แล้วก็ติ๊กตกลงไปเลย แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ หน้าแรกเลยนะ กลับไปที่หน้าแรกเลยครับผม หน้าแรก แล้วก็กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชนะ แล้วก็กดอันที่สามครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไป นี่ครับผม เราก็จะได้แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะ ก็จะเป็นแผนหลังสี่นะครับ แล้วก็กลางรับ หนึ่ง แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ สอง นะ แล้วก็จะมี เอ เอ็ม เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็หน้าคู่ครับเป็น ซี เอฟ นะ หน้าคู่นะ ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแผนนี้ไปที่แผนต่อไปกันเลย แผนต่อไปก็จะเป็นแผน สี่ สี่ สอง นะครับผม กดไปที่ Extra ครับ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกได้ครับ Base Team กดเข้าไปเลยนะครับผม ต่อไปเราก็จะเลือกอันที่สี่นะครับ Asia Oceania นะ อันที่สี่นะ กดเข้าไป แล้วก็เลือก J League สอง ครับ อันที่สองนะ ต่อไปก็เลือกทีมแรกเลยนะครับ อันแรกเลยนะ แล้วก็ตกลงไปเลยนะครับผม ตกลงไปเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ หน้าแรกเลยนะครับ กลับไปที่หน้าแรกเลย แล้วก็กดไปที่ Game Plan แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชนะ แล้วก็กดอันที่สามครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ อันแรกเลยนะครับผม
นี่นะครับผมเราก็จะได้แผน สี่ สี่ สอง แล้วนะ ก็จะประมาณนี้ครับผม แต่ว่าผมขอเปลี่ยนตำแหน่งหน่อยนะครับผมเพราะว่าเปรี่ยืนผิดตำแหน่งนะ ก็จะเอาสลับนะ แล้วก็เอาเมสซี่เข้ามาแทนนะครับผม แผนนี้ก็จะเป็นแผนหลังสี่ครับ กลางสองนะเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำนะครับ แล้วก็หน้าคู่นะครับเป็น ซี เอฟ นะ แผนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมไปที่แผนต่อไปกันเลยนะครับ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง นะ กดไปที่ Extra แล้วครับ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ Base Team นะครับผม ต่อไปก็เลือกอันที่สองครับ South America นะ อันที่สองกดเข้าไป แล้วก็เลือกอันที่ห้านะครับ อาร์เจนตินาลีกนะครับผม อันที่ห้านะ กดเข้าไปเลยครับผม ต่อมาก็เลือกอันที่สองเลยนะครับผม อันที่สองเลยนะ ซี เอ Central นะครับ ติ๊กแล้วก็ตกลงไปเลยครับ ต่อไปก็กลับไปที่หน้าแรกนะครับ หน้าแรกเลยนะครับผม หน้าแรกนะครับผม กดไปที่ Game Plan ครับ กดไปที่รูปโค้ชนะครับ แล้วก็เลือกอันที่สามครับ Change Formation แล้วก็กดอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ นี่ครับผมเราก็จะได้แผน สี่ หนึ่ง สาม สอง แล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ่อ ก็จะขอเปลี่ยนตัวนิดหน่อยนะ เพราะว่าโรรี่ยืนผิดตำแหน่งนะ ก็จะเอามาแล้วก็สลับกับเอ็มบัปเป้นะ ก็จะเป็นแผนหลังสี่กลางรับหนึ่งแล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำนะครับ แล้วก็จะมี เอ เอ็ม เอฟ หนึ่งนะ แล้วก็หน้าคู่ครับเป็น ซี เอฟ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับแผนนี้นะ ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับผม แผนต่อไปก็จะเป็นแผน สี่ สี่ สอง นะครับผม แต่ว่าจะมีความต่างจากแผนที่แล้วนะ กดไปที่ Extra นะครับ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอะไรครับ Base Team ต่อไปก็เลือกอันที่สี่ครับ Asia Oceania นะครับ อันที่สี่ แล้วก็เลือก J League สองครับ กดเข้าไปเลยนะ อันที่สอง ต่อมาก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ เลื่อนลงมาเลยนะ นี่ครับผม ติ๊กไปที่ทีมที่ผมติ๊กเลยนะ เวอเรนนากาซากินะ แล้วก็ตกลงไปเลยครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรก กลับไปที่หน้าแรกนะ หน้าแรกเลยครับ กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชครับ แล้วก็เลือกอันที่สามครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไปเลย นี่ครับผม เราก็จะได้แผน สี่ สี่ สอง แล้วนะ ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ายืนมั่วนะ สลับเปรี่กับเอ็มบัปเป้นะ ก็จะเป็นแผนหลังสี่ครับ แล้วก็กลางสองเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับ เป็นปีกต่ำนะ แล้วก็มีหน้าคู่สองตัวนะครับ เป็น ซี เอฟ นะ แล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวานะครับ เป็นปีกต่ำนะ แล้วก็หน้าคู่ครับ เป็น ซี เอฟ นะครับผม แผนนี้ก็จะคล้ายแผน สี่ สี่ สอง ก่อนหน้านี้นะครับผม แต่ปีกสองข้างจะยืนไม่เหมือนกันนะครับ แผนนี้จะใกล้กองกลางมากกว่า แต่อีกแผนหนึ่งจะยืนสูงกว่ากองกลางมากนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับ เป็นแผน สาม สี่ สาม นะ กดไปที่ Extra ครับผม แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ กดเข้าไปเลยครับผม ต่อมาเลือกอันแรกเลยครับยุโรปนะ อันแรกเลยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะ ล่างสุดกดไปที่ Other นะครับ ที่เป็นวงกลมเหมือนรูปโลกนะ เดี๋ยวผมจะกดค้างนะครับ จะได้รู้ว่าไหน อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกทีมอันที่สี่เลยนะครับผม เอ ซี Sparta นะครับผม ที่ผมติ๊กเลยนะครับผม แล้วก็ตกลงไปเลยนะครับผม แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับผม หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเลยนะครับผม กดไปที่ Game Plan ครับ แล้วก็กดไปที่รูปโค้ช แล้วก็กดอันที่สามครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไปเลยครับผม นี่ครับผม เราก็จะได้แผน สาม สี่ สาม แล้วนะ เดี๋ยวผมจะจัดตัวหน่อยนะครับ เพราะว่าบางตัวยืนมั่วนะ ก็จะเอาอาราโคเข้ามาแทนคิมิชนะครับผม แล้วก็จะเอาเอ่อเปรี่สลับกับคันเซโลนะ แล้วก็จะเอาเมสซี่สลับกับแจ็คกิลีนะครับผม ก็จะเป็นแผนหลัง สาม กลาง สอง นะครับ เป็น ซี เอ็ม เอฟ นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับ เป็น แอล เอ็ม เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ นะ แล้วก็จะมีปีกวิงครับ เป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็หน้าเป้าครับ เป็น ซี เอฟ นะ ก็จะประมาณนี้ ไปที่แผนต่อไปกันเลยนะครับผม เป็นแผน สาม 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 หนึ่ง นะ กดไปที่ Advanced ครับ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ กดเข้าไป แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ ยุโรปนะ กดเข้าไป แล้วก็เลือกอันแรกเหมือนกันครับ ชิส Scottish Premiership นะครับ กดเข้าไปเลยนะ อันแรก ต่อไปก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะ ล่างสุดเลยนะ แล้วก็เลื่อนสุดท้ายเลยครับ อันสุดท้ายเลยนะ แล้วก็ติ๊ก แล้วก็ตกลงไปเลยนะครับ ต่อไปก็กลับไปที่หน้าแรกครับ หน้าแรกเลยนะ กลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับผม หน้าแรกเลย แล้วก็กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชครับ แล้วก็เลือกอันที่สามครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไปเลยครับ อันแรก นี่นะครับ เราก็จะได้แผน สาม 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 หนึ่ง แล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอจัดตัวหน่อยนะ เพราะว่าบางตัวยืนมั่วมากเลยนะครับ เอาไงดี ก็เอาสลับยังไงดี เอาเมสซี่ไปเล่น เอ เอ็ม เอฟ นะ แล้วก็เอาโรลี่เข้ามานะครับ แล้วก็สลับกับเปรี่นะครับ เอาสลับกับเปรี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นแผนหลังสามนะ แล้วก็กลางรับหนึ่ง แล้วก็จะมี ซี เอ็ม เอฟ สอง นะครับ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำนะ แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ หนึ่ง นะ แล้วก็หน้าเป้าหนึ่งนะครับ เป็น ซี เอฟ นะ ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับแผนนี้นะ ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับผม แผนต่อไปก็จะเป็นแผน สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับผม กดไปที่ Advanced เลยครับ แล้วก็ User Information ต่อไปก็กดขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team กดเข้าไปนะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ ยุโรปนะ อันแรกเลยนะครับ ต่อมาก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ กดไปที่ League สอง บี เค ที นะ League สอง บี เค ที นะครับผม เดี๋ยวผมจะกดค้างนะ อันนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับผม ต่อมาก็เลื่อนลงมาเลยนะครับผม เลื่อนลงมาเลยนะ เลื่อนลงมาเลยนะครับ นี่นะครับ ติ๊กไปที่ เอ เอส นะครับ อันที่ผมติ๊กเลยนะครับผม แล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับ ตกลงไปเลย แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ หน้าแรกเลยนะครับผม กลับไปที่หน้าแรกเลยนะ แล้วก็กดไปที่ Game Plan ครับ กดไปที่รูปโค้ด แล้วก็กดอันที่สามครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไปครับผม นี่นะครับผม เราก็จะได้แผน สาม หนึ่ง สี่ สอง แล้วนะครับ ตรงข้างล่างจะคล้ายๆแผน สาม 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 หนึ่ง นะ เนี่ยนะครับ ตรงกองหลังแล้วก็กองกลางนะ จะคล้ายๆกัน แต่ว่ากองหน้าไม่เหมือนนะครับ แผนนั้นจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ หนึ่ง แล้วก็หน้า ซี เอฟ หนึ่ง นะครับ แต่ว่าแผนนี้จะเป็น ซี เอฟ คู่เลยนะครับ ไม่มี เอ เอ็ม เอฟ นะ ก็จะเป็นแผนหลังสามนะครับ กลางรับหนึ่ง แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ สอง นะครับ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าคู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแผนนี้นะ ก็จบแล้วครับสำหรับการแนะนำแผนนะ ก็ถ้าใครชื่นชอบแผนไหนก็เอาไปลองได้นะครับ ถ้าเป็นยังไงก็เอามาบอกกันด้วยนะ ก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ